สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่กาญจน์มีเมนูใหม่ๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่กาญจน์จะผัดกะเพราตับไก่ค่ะ เอาไว้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ พี่กาญจน์ก็ได้เตรียมเครื่องปรุงและก็วัตถุดิบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูว่าครบถ้วนตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ พี่กาญจน์มีสูตรเพิ่มเติมอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ เมนูสุดฟินเลยค่ะวันนี้ อันดับแรกก็คือตับไก่นะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ 500 กรัมนะคะ หั่นเรียบร้อย ต่อมานะคะก็เป็นพริกขี้หนูนะคะ จินดานะคะ ประมาณสัก 30 เม็ดนะคะ แล้วก็เป็นกระเทียมจีนนะคะ 1 หัวค่ะ พี่กาญจน์ได้แกะเรียบร้อยแล้ว ต่อมานะคะก็เป็นใบกะเพราค่ะ 1 ถ้วยโตๆเลยค่ะ พี่กาญจน์ได้ตัดมาเรียบร้อย เอาเฉพาะช่อมาเลยเนี่ย ล้างก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใส่เป็นพริกไทยอ่อนด้วยค่ะ แต่เราเอาตำเม็ดนะ ไม่ใส่เป็นทัชช่อนะคะ ประมาณ 3 ช่อค่ะ แล้วก็ ซอสปรุงรสฝาเขียว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยนะคะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็เป็น ซอสหอยนางรมนะคะ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ตัดด้วยน้ำตาลทรายนะคะ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรส 1 ช้อนชาค่ะ เครื่องปรุงของเราวัตถุดิบที่จะทำ ไก่ผัดกะเพราตับไก่ผัดกะเพราของเราก็ครบเรียบร้อยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จัดการตำพริกกับกระเทียมก่อนเลยค่ะ เอากระเทียมใส่ครกนะคะ ตำตำตำนะคะ พอ วันนี้พี่กาญจน์จะตำไม่แหลกมากนะคะ พอบุบบุบพอ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็ใส่พริกแดงจินดาลงไป ตำพอแหลกนะคะเพื่อนๆ จะได้เห็นพริกสีสันสวยงามด้วย ถ้าแหลกเกินไปก็จะมองไม่เห็น หรือว่าเราใส่ตายาว ก็ประมาณนั้นนะคะ เสร็จสับเรียบร้อยก็เอากระทะตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็นน้ำมันหมูค่ะ พอร้อนได้ที่เราก็เอาพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้เมื่อครู่นะคะ ลงไปผัดค่ะ ผัดให้สุกนะคะ พอสุกเหลืองหอมได้ที่เดี๋ยวเราก็ใส่ตับไก่ลงไปนะคะ วันนี้พี่กาญจน์ใช้เป็น ตับไก่สดค่ะ ไม่ลวกนะคะ จะผัดแบบนิ่มๆค่ะ กระเทียมเหลืองได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็ใส่ตับไก่ลงไปนะคะ เรากระเทียมเหลือง เหลืองแล้วเราก็ใส่ตับไก่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราก็ จะแบบว่า เราไม่คุ้ยตับ แรงๆนะคะ เอาแบบตะล่อมตะล่อมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเละนะคะ เราก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง น้ำก็เอาน้ำใส่ไปในครกพริกนะคะ แล้วก็เทลงไปนะคะ ใส่ด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะเราใส่ไปก่อนหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวเราก็ชิมดูก่อน ตามด้วยนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ หรือน้ำมันหอยเนี่ยแหละค่ะ ที่เขาเรียกกันนะคะ ง่ายๆ แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ เอาตะหลิวนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เอาแบบเบาๆนะคะ ตับเขาก็จะได้ทรงตัวอยู่นะคะ แล้วเราก็รอให้เขาสุกค่ะ อันนี้ก็จะใช้เวลานิดนึง แล้วเราก็ใส่เม็ดพริกไทยลงไป อันนี้ก็จะทำให้เผ็ดร้อน อร่อยสุดฟินเลยค่ะเพื่อนๆ เคี้ยวแบบกรุบๆ เราต้องการทำให้ตับไก่เขาสุกนะคะ เราก็จะไม่ทำเขาแรงค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆเขี่ยไปเขี่ยมานิดนึง พอสุกได้ที่เราก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ขั้นตอนนี้เราก็ เอาตะหลิวนะคะ คุยๆตลบตลบ พลิกไปพลิกมาให้กะเพราเขา สุก พอกะเพราสุก เราก็ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลย ก็เป็นอันสุกแล้วค่ะ ตับไก่ของเรา หอมสุดฟินเลย เสร็จสับเรียบร้อยก็ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ บอกสมาชิกที่บ้านตักข้าวรอเลยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ น่าทานไหมคะ พริกเราตำไม่แหลกก็จะเป็น เราก็จะเห็นพริกสวยงาม เวลาใส่จานก็ดูน่าทานค่ะเพื่อนๆ เสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดกะเพราตับไก่ของพี่การ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะ ไปลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ